อันนั้นสมบูรณ์นะครับ เราปล่อยเชือกเลยนะครับ ถ้าวิ่งก็น่าจะตามทันครับ น้องๆวิ่งไปหาแล้ว
จับเร็ว
<laughs> นึกว่าจะวิ่งไปไหนครับ วิ่งไปนอน เดินไปนอนเล่น <laughs> ลูกแมววิ่งไปเล่นด้วยแล้วครับ ไปทุกตัวเลยครับ สามตัว อีกตัวสมหวังครับ ยังแอบอยู่ อีกตัวเดินไปแล้วนะ สมหวัง
โอ้ยตกใจ เออสมหวังเขาไม่ทำอะไรหรอก
อืม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เออพี่สมหวังนี่ อืม
เอาตีกันแล้ว
เคลียร์เคลียร์
ไปเกลี่ยพี่เขาทำไม
เคลียร์เคลียร์ อืม สมหวังกลับมาแล้วเลย
น้องจับไว้ทั้งสามตัว
คุบไว้ คุบไว้เร็ว
<laughs>
เร็ว เร็ว
ไปหาพี่สมหวังหรือเปล่า
เอาเด้อ
ตามกันเป็นขบวนเลย
ไปเร็วผู้ร้ายคุบไว้
<laughs> ร้ายจับไว้นะ
ผู้ร้ายจับไว้
บุญหลายกับส้มหล่น
เออจับไว้ดีมากก็เร็วคุณ ฮะ เอา
สมหวัง
สว จะไปไหนอีก สว เอาใจยากจริงๆเลย สมหวังอีก วัน กลับมา
ไปตามแมวนะครับ <laughs> เอาสมบูรณ์มาด้วย เอาสมบูรณ์มาด้วยแล้ว
ตึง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  ใครหนักกว่ากันเนี่ย
ยังไง พอพอเราอุ้มมาก็มาแล้วมา
ไปนู้นไป
น่ะ
ไป
อืมอันนี้น้องๆก็ยังตาม ตามเชือกมานะครับ <laughs> บุญหลายวันนี้เป็นพนักงานจูงจริงๆนะนะคาบแล้วนะถ้าคาบไปไหนนะ
มันเชือกมา ข้าไปไหนเนี่ยฮะ
โอ้ย
ฮะ ไหน
ไหน
ไปไหนละ
ชอบมากเลยใช่ไหมเชือกนะ
อืม
ฮะ <laughs> ตามตามเชือกอย่างเดียวเลย เอาไปเลย อ่ะเอาพี่สมบูรณ์ไป พี่สมบูรณ์น้องจูงไปแล้วนะ น้องจูงเชือกไปแล้วนะ
บุไร แล้วสองตัวดำอยู่ตรงนู้น
เล่นกันในป่า เล่นกันในพงหญ้า หืมอ้าวจ้องจ้อง ชึบ <laughs> แต่ละตัวเหมือนเหนื่อยนะเนี่ย สมหวังอ้าปากแล้วเนี่ย
อ้าปาก
อ้าปากแล้วครับผมผมลิ้นห้อยแล้วครับ
ลิ้นห้อยพังงาพังงา
ขนาดผมเล่นแป๊บเดียวครับ
อ้วนหรือเปล่าก็เลยลิ้นห้อยฮะ
<laughs> สู้น้องๆไม่ได้เลยแล้วสมหวังนะ
อ้วนหรือเปล่า
อืม <laughs> อืม อืมอืมอืม อืมอืม สมหวังว่าไอ้ อุตส่าห์แอบ มีมาเบียดกันด้วยสองตัว ขึ้นไปหากันแล้ว ฮะ เฮ้ยพี่พี่สมบูรณ์ อยู่นี่เขาอยู่นี่ มาดิมามามา เอา สมบูรณ์มุดมาหาน้องๆนะครับ นี่เขาแอบอยู่ตรงนี้กันเนี่ย ยังไง <laughs> สมหวังไปรับแล้ว เนาะสมหวังสมหวังแอบตรงนี้เลย สมบูรณ์ได้ที่นั่งแล้วนะครับนั่งดูน้องๆ
และ
ปลายุงเยอะแล้วป่ะเอา
อุ้มมาเลย
สมสมบูรณ์ออกมาช้าเกินไปตรงนี้นะ
ยุงมันยุง
อืม พวกนี้ก็แอบเลยเห็นแต่ตา
อุ้มมาเลยอุ้มมา
มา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 อุ้มออกหน่อย อ่ะเอาไป สองตัวนี้เข้ากรง สองตัวนี้แป๊บหนึ่งนะเห็นได้ตัวหนึ่ง เห็นได้ตัวหนึ่ง แง่ ชมหล่นชมหล่น ชมหล่นครับเขาเข้ากรงกันแล้วครับแง่ ส้มหล่นส้มหล่น อะไรส้มหล่นเขาเข้ากรงวะ โอ้ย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 กัดอย่างเดียวเลย กัดอย่างเดียวเลยนะเออจะ ไม่กัดเลยโอ้สู้สู้ เฮ้ย อายอายอายเดี๋ยว หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมจับก่อน